ถ่ายรูป สู่ขวัญให้ฝีพาย <laughs> สาธุ นี่เรือทีมเพชรเอกนาวากับเรือ ของ
បានស្រោចចេញទៅអីផងចាប់នឹងនេះចេញទៅ
กำลังจะเดินทางไปที่สนามท่านผู้ชม เพชรเอกนาวา กับ อุ้ยมีสามลำเหรอ
ตั้งทางมุ้ย
นี่ใช้รถจักรยานยนต์
จึงมาพัง จึงนะ ตาสันเลย
สวัสดีครับ นำเรือไปสู่สนามท่านผู้ชม
เลยเอา ลำนู้นนะ ใหญ่
ส เรือสาวสวยตะเภาแก้วสาวสวยตะเภาทองเพชรเอกนาวา กำลังเดินทางมา สู่สนาม
ไปแล้วทำไมไม่ มาได้ยินเสียงวิหกนกกา รับเพื่อหาวันมา สังขาร ด้วยใจขึ้นคงลุกยิ้มคอยก่อนใจก่อนใหญ่แนมอาสมัยแนมใดก็คอย
มาแล้วไปเลยครับ
เฮ้เฮ้ นวลอานงเดินดูดงพงไร กราบบ้าองค์หลวงพ่อ ให้แน่ถ้าช่วยความรักดาว อกใจเด้อ
ฮะ
มาลงข่าวย้อนผู้บ่าวเอมาราใจดำ อายบ่เจ้าสัญญา แต่ปีอายเอ้ยฟังมาเมสีเลสายลมบีบีน้อง เจ้าเจ้าเจ้า พอยากปล่อยเกิดพบเลยหาบ้าตาบ่ได้พอเรียกไปอยู่สาวเอินทักไกลลุกไว้ใจลายเด้ ลุกตีน้องจากมาไว้ไว้บ้านเราไม่ไว้ใจอย่างเด็กแม่
เบาๆ
เลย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  เดินมือกระบาลพ้องพดน่ะ เลยเลย มาพดน่ะ
ตอนนี้กำลังตีโค้งท่านผู้ชมเพื่อว่าที่ จะนำเรือเข้าไปสู่สนาม ทีมงานเรือสาวสวยตะเภาแก้ว
ถอยสั้นถอยสั้นบิดเชือกเจาะบิดเชือก เอาลูกคนมึงไงสั้น เอาขังครอยรุ่น ลื่นเลยว่ะ
เรียบร้อยโอเค ยาว
อะไรเนี่ยเป็นเพื่อนสาวฉันตัวเนี้ย
เรือบ้านไหนมาก่อนเนี่ยมิ้น
มา ได้แต่รอรอ นอนรอฟ้ามันแสน
ชูชู2 นิ้ว เยี่ยม
คอยจัดให้ได้แน่บ่ได้แน่กับขออภัยเด้อ ไม่หยังอายุทั้งนอกจนพี่ก่อนจนพี่ก่อนเมื่อคืนฟังลำเดือนคอยกลับจากฟังลำด้วยกันสองคน
นะครับในบ้านการเรือครับที
พี่จูงมือน้องมา
่ วันนี้ครับได้ มาร่วมชมร่วมเชียร์ให้กำลังใจฝีพายของเราครับสำหรับทีมเรือท่านใดครับที่ นำเรือมาถึงสนามแล้วนะครับ ก็ เซ่นไหว้แม่ยานางเสร็จการซ้อมได้นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ครับเรายัง เปิดสนามนะครับให้อีกสัก ไม่เกิน 30 นาทีรำเปิดงานนะครับ โดยพี่น้องเราชุมชนตำบลบักนะครับ ก็เชิญครับพ่อแม่พี่น้องครับท่านใดที่ ว่างเว้นจากภารกิจการงานครับ เชิญที่สนาม ที่จะทำการเปิดในช่วงพิธีเปิดครับ ให้นำซาวเพลงนะครับมาให้ทาง ครับก็ ยินดี จากหลากหลายพื้นที่ครับ นิมิตนะครับเทพบุตรหงทอง นะครับ แล้วก็ พี่น้องที่มาจากรัตนบุรี จากบ้านอาญาครับ
โอ้โหแบกเลยท่านผู้ชม ระวัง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 
ก็ในช่วงนี้ก็ เชิญครับพี่น้องทีมเรือครับถ้าไหว้แม่ยานางเสร็จแล้วครับขอให้นำเรือลงสู่สนามเพื่อ ก็ในวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ผู้นำชุมชนนะครับของพี่น้องชุมชนนะครับที่เล็งเห็นความสำคัญนะครับ แล้วก็สืบสานธรรมเนียมประเพณีนะครับที่พระลอยกระทงนะครับ ซึ่งจัดขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาครับที่เรา ได้นำน้ำนะครับมาใช้ไม่ว่าจะเป็นอุปโภ บริโภคหรือว่าการใช้งานต่างๆนะครับนี่คือมีแข่งขันเรือยาวขนาดเล็ก8ฝีพาย
โอเคตอนนี้เรือสามลำก็เดินทางมาถึง ฝ่ายทางด้านครัวโอ้โหกับข้าวเยอะเลยเนี่ย
ครับแล้วก็ ปล่อย คณะกรรมการจุดตัดสินคณะกรรมการจุดตรวจคุณสมบัติครับพร้อมแล้วครับเรียนเชิญประจำที่ได้เลยนะครับ ฝากถึงพี่น้องนะครับวันนี้ที่มารับชมมารับเชียร์ครับถ้าหากว่า ท่านได้หรือว่า อยากจะให้ช่วยนะครับดูแลเรื่องของความสะอาดนะครับเพราะว่าสนามของเราไม่อยากให้มีขยะนะครับหรือว่า ไม่อยากให้มีสิ่งแปลกปลอมลงสู่สนามเรานะครับเพราะว่าในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นจุดอนุรักษ์นะครับสัตว์น้ำนะครับซึ่งให้ พ่อแม่พี่น้องเรานะครับชาวบ้านปลิงชาวบ้านยางเก่าชาวบ้านตะเป๊กปูมีปลานะครับให้พี่น้องได้ นะครับรับประทานกันนะครับ เอาละครับพี่น้องทีมเรือครับตอนนี้ก็ เวลาล่วงเลยมาพอสมควรแล้วนะครับเชิญนะครับ เส้นไหว้แม่ยานางครับจัดเตรียมฝีพายให้เรียบร้อยนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วก็ลงสู่สนามครับ เราจำกัดฝีพายนะครับจำนวนไม่เกิน9ใบพายนะครับก็อยู่เรือท่านนะครับว่านับน้ำหนักได้เท่าไหร่จะลง7จะลง8หรือจะลงไม่ว่านะครับแต่ขออย่าให้เกิน9ใบพาย นะครับ ตอนนี้ก็ แชมป์เก่าของเรามาถึงแล้วครับเทพบุตรหงส์นะครับก็ ตอนนี้กำลังทำการเซ่นไหว้ แม่ยานางเรืออยู่ครับ
ยกแล้วท่านผู้ชมทีมเรือสาวสวยตะเภาแก้ว
นะครับว่ากองอำนวยการด้านทิศตะวันตกทางนี้นะครับ อยู่ทางด้านทิศตะวันตกทางนี้นะครับ ผู้จัดการทีมเรือหัวหน้าทีมเรือมีปัญหาอะไรเรียนประสานกับทางคณะกรรมการฝั่งนี้ นะครับ400 เมตร ขอบคุณเจ้าหน้าที่ พี่น้องชาว 3-4 หมู่บ้านบ้าน ยังนะครับ
ต่อไปพระเอกนาวา
เพราะว่า ได้รับคำ สั่งจากท่านนายกรัฐมนตรีว่า วันนี้ห้าม วันนี้ สั่งห้ามบ้านตะเป็กบ้านยางเก่าบ้านปริงเกี่ยวข้าว นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งห้ามบ้านปริงตะเป็กยางเก่าเกี่ยวข้าว ให้มาดูงานแข่งไหน บ้านเรากันเองเป็นเจ้าภาพนะครับ ครับแล้วก็แจ้งพี่น้องชาวเรือครับเราจะเริ่มทำการแข่งขันเวลาประมาณ 8 นาฬิกา นะครับก็อย่างช้าก็ นะครับการแข่งขัน นะครับแจ้งให้ทราบ นะครับที่ นะครับเจอกับกองหลวงพี่ปิง สาวสวยนินทิรากับเทพนิมิต นางสาวตะเทพบุตรหงทอง แล้วก็กองหลวงพี่ปิงกับนางสาวตะเภาทอง เคนสยามกับสิงห์จะเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์กับ ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับตารางครับเดี๋ยวจะเรียกท่านผู้จัดการทีมเรือมีอยู่ทั้งหมด12 ลำนะครับก็เรือภายใน เรือภายนอกมี6ทีม เรือภายในนี่6ทีมพี่น้องชาวเรือที่มาแล้ว นะครับอนุญาตให้ลงสนามได้ตั้งแต่เวลานี้ นะครับกติกาไว้เบื้องต้นแล้วว่าใช้ฝีพายไม่เกิน9คนนะครับท่านลงได้ตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับผิดกติกา นะครับ แล้วก็ตามตารางการแข่งขันนั้นน้ำ นะครับสลับสายน้ำในผู้จัดการทีมเรือถ้าเป็นรอบที่2ใน3ถ้ายังไงกันก็จะแจ้งคณะกรรมการได้ นะครับแต่รอบที่2รอบชิงชนะเลิศ สามารถแข่งกัน2ใน3เที่ยว นะครับแข่งกัน2ใน3เที่ยว นะครับแจ้งกติกาตามนี้ นะครับ ในรอบแรกนั้นนะครับท่านจะต้องแข่งนะครับมีการสลับสายน้ำด้วย นะครับจะอย่างช้า นะครับแต่ถ้าสลับสายน้ำด้วยก็จะเป็นท่านถ้ามาจากสายเดียวกัน ตัวให้ถูกต้อง ในการละหารศิลป์ บักอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็เรียนให้ทราบว่าสนามการแข่งขันของ หนองระเบอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับเทียบชั้นเป็นหนึ่ง นะครับเป็นหนึ่งในใต้มาประชันฝีปากกันนะครับในสนามของเตรียมพร้อมกันไว้เบื้องต้นนะครับแจ้งข่าวไว้สำหรับโครงการในปีหน้าในปี 2568 ครับประมาณเดือนตุลาคม 2568นะครับและ
เรือเทพศักดิ์สิทธิ์ท่านผู้ชม
เนาะ
กำลังเดินทางมาถึงพอดี
ไปตามตารางการแข่งขันมาหน่อยครับ เพราะว่าให้พี่น้องชาวเรือได้ตรวจสอบดูว่าตัวเองลงที่เท่าไหร่จะได้จัดล็อกจัดทีมให้ถูก
เรือสวยๆทีเดียวสีส้มๆ สีสดใสทีเดียว
นะครับ ให้บุกไงไปหน่อยตัวไทยจะสามสั้น
เรือของ
ภายในหรือว่าเรือท้องถิ่นนะครับถ้า
ทีมงานเทพศักดิ์สิทธิ์เดินทางกำลัง จัดการตกแต่ง
เป็นเรือจากบ้านตัวเองนะครับถ้านำมาสองลำนะครับก็ท่านสลับกันพายได้นะครับแต่ว่าไม่อนุญาตนะครับให้คนที่ไม่ใช่คนบ้านก็
นะครับ สวยงามทีเดียว
สลับกันลงก็ได้นะครับจะลงลำไหนก็ได้หรือจะลงทั้งสองลำก็ได้ไม่มีปัญหานะครับอนุญาตนะครับแต่ว่าไม่อนุญาตนะครับให้ฝีพายที่ไม่ใช่คนท้องถิ่นนะครับมาพายนะครับแจ้งไปยัง
กำลังตั้งแต่งโขนประกอบกับตัวเรือ
คณะกรรมการตรวจคุณสมบัติครับถ้า
ให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงทำการแข่งขันนะผู้ชม
พร้อมแล้วนะครับตอนนี้ก็ประจำจุดได้เลยนะครับ
สวยงามทีเดียว
ครับพี่น้องทีมเรือครับถ้า
แล้วก็จับตา
เส้นไหว้แม่ยานางทีมเรือเสร็จแล้ว
ดู
นะครับก็ขออนุญาตครับให้เรียนเชิญนะครับนำเรือลงสู่สนามครับเพราะว่าในช่วงนี้ครับจะเหลืออยู่เวลาประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับเราจะเริ่มพิธีเปิดนะครับแล้วก็จะอนุญาตปิดสนามนะครับตอนนี้ยังมีเวลามาซ้อมครับพี่น้องครับเรียนเชิญครับ
เป็นอย่างยิ่งทีเดียวสำหรับทีมเรือของเทพศักดิ์สิทธิ์ นะครับ
ครับเรียนเชิญพี่น้องกองเชียร์ครับที่ ว่างเว้นจากภารกิจการงานเสร็จแล้วครับเรียนเชิญครับ
อยู่แล้ว
ข้าวก็อย่าเพิ่งเกี่ยวครับพี่น้องครับมาดูเรือก่อนครับ1 ปีมีครั้งหนึ่งครับข้าวมันครับพี่น้องครับ ก็มีเรือ ภายในและก็เรือภายนอกนะครับก็ ภายนอกก็จะมีเรือในนามของ
ประกอบให้ติดยึดกับตัวเรือท่านผู้ชมจะได้
หลวงพี่ติง นะครับแล้วก็ เรือเทพนุรุต
ดูสวยงาม
นะครับแล้วก็อีกหลายๆลำได้รับชมครับ ส่วนเรือภายในก็จะมีพี่น้องจากบ้านกะสังสภาปราสาทครับนั่นคือเทพศักดิ์สิทธิ์45 21 โมเดลนะครับซึ่งพี่น้องจากบ้านปราสาทและก็พี่นะครับก็ล่าสุดก็ได้ไปพายเรือในประเภท40 ฝีพายครับอยู่ที่ชิงที่3ครับระหว่างพี่น้องจากบ้านปริงนะครับกับพี่น้องจากบ้านปราสาทครับก็อยู่ที่สนามสตึกไปแล้วครับวันนี้เรือเล็กจะมาเจอกันอีกรอบครับมาดูซิว่าเรือ8ฝีพายกับเรือยาวกลาง40ฝีพายทั้งสองหมู่บ้านนี้ใครจะแน่กว่ากันครับพี่น้องครับ
โอเคตอนนี้กำลังประกอบให้ติดสนิทกับ
ก็ขอบคุณครับเครื่องเสียงดีมีระดับครับของพี่น้องเรา
ตัวเรือเราจะได้เกิดความสวยงามแล้วก็ เวลาลงแข่งขันก็จะพลิ้วสวยสวยงามทีเดียวฝากติดตามเรือเทพศักดิ์สิทธิ์
ชาวตำบลบะครับวันนี้ มีงานหรือว่ามีการต่างๆครับติดต่อได้เลยนะครับนี่ครับ
ลำนี้อีกลำหนึ่ง
ภาพชัดเสียงชัดครับ
นะครับเป็นเรือที่น่าจับตา
พี่น้องที่ รับชมอยู่ติดขอบสนามก็
ลำหนึ่งเหมือนกันเป็นเรือดีเรือเด่นแล้วก็
วันนี้นะครับก็ร่วมเชียร์ให้กำลังใจครับฝีพาย
วิ่งดีด้วยแล้วก็ได้ผ่านการ
พี่น้องเราชาวบ้านครับร่วม
รับรางวัลชิงมาหลายสนาม
สืบสาน ลุ่มน้ำครับแข่งขันกันด้วยมิตรภาพนะครับไม่ต้อง ไปมากครับเน้นสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีและเรื่องของนะครับขอให้มาที่หนึ่งนะครับไม่ว่าจะแพ้ ไม่ว่าจะชนะ ไม่เอาละในช่วงนี้ก็ ในช่วงบรรยากาศตอนนี้ครับนาทีครับตอนนี้ใกล้จะได้เวลาทำการแข่งขันเรือเที่ยวแรกนะครับในคู่เปิดสนามครับเรียนเชิญครับพ่อพี่น้องครับ ขอบคุณครับพี่น้องทีมเรือครับที่ นำเรือลงสู่สนามแล้วนะครับหนึ่งลำนะครับยังเหลืออีกหลายลำเลยครับ